การแก้ปัญหาผมร่วงผมบางหัวล้านที่หลายท่านนิยมใช้คือการกินยาปลูกผมสำหรับยาปลูกผมที่นิยมใช้ในปัจจุบันมี 2 ชนิด คือไมน็อกซิดิลและฟิเนสเทอไรด์เรามาเข้าใจว่าเป็นยาที่ช่วยแก้ผมร่วงได้อย่างดีเยี่ยม แต่นั่นเป็นเพียงแค่การหวังพึ่งผลข้างเคียงที่เกิดจากการรับสารทั้งสองตัวนี้เท่านั้นครับ ไมน็อกซิดิลเป็นยาที่ใช้รักษาความดันโลหิตสูง ช่วยขยายหลอดเลือดทำให้มีเลือดและออกซิเจนไปเลี้ยงเส้นผม บริษัทยาต่างๆเลยคิดค้นหาวิธีใช้ไมน็อกซิดิลในรูปแบบทาโดยเฉพาะ และเลี่ยงการใช้เป็นยาทาน เพราะจะส่งผลข้างเคียงต่อร่างกาย บางคนถึงขั้นหัวใจเต้นผิดจังหวะเสียชีวิตได้เลยนะครับ ผลข้างเคียงอื่นๆจากการใช้ไมน็อกซิดิลทำให้เกิดการแพ้วิงเวียนศีรษะ หายใจไม่สะดวก ผิวลอกเป็นสะเก็ดรู้สึกแสบร้อน มือเท้าบวม เฟเนสเทอไรด์เป็นยารักษาต่อมลูกหมากโตในกลุ่ม 5 alpha reductase ออกฤทธิ์ยับยั้งการสร้างฮอร์โมนเพศชายหรือ DHT ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของผมร่วง และเฟเนสเทอไรด์ยังส่งผลโดยตรงทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ผลข้างเคียงอื่นๆจากเฟเนสเทอไรด์ทำให้มีอาการวิงเวียนศีรษะ หัวใจเต้นเร็วผิดจังหวะ หายใจไม่สะดวก เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ยาปลูกผมเหล่านี้จะมีข้อดีที่ทำให้เห็นผลลัพธ์ได้รวดเร็ว แต่ก็มีข้อเสียคือถ้าหยุดใช้ยาแล้ว ปัญหาเส้นผมหลุดร่วงจะมีโอกาสกลับมาอีกครั้ง และการกินยายังเสี่ยงต่อการเกิดผลข้างเคียงที่มีความรุนแรงอีกด้วย ปัจจุบันจึงได้มีการศึกษาวิจัยเพื่อรักษาอาการ ผมบาง ผมร่วง หัวล้าน ด้วยวิธีการที่ปลอดภัยเป็นธรรมชาติ และมีประสิทธิภาพ โดยปราศจากสารไมน็อกซิดิลและฟิเนสเทอไรด์ที่อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายถึงชีวิต นักวิจัยได้ค้นพบว่าซิลิก้าและแคลเซียม สามารถช่วยแก้ปัญหาผมบางผมร่วง โดยสามารถพบสารสำคัญนี้ได้ในสารสกัดจากหญ้าหางม้า และโปรตีนจากถั่วเหลืองยังช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรงทำให้เส้นผมมีความเงางาม โดยพัฒนาสูตรให้เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะที่พบได้ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ฮอตซี่จึงเหมาะสำหรับผู้หญิงที่มีปัญหาผมร่วงจากทุกสาเหตุ ช่วยให้กลับมามีผมดกหนาและเติมเต็มความมั่นใจอีกครั้ง